สวัสดีครับ เช้าวันนี้เราจะมาทำน้ำยาขนมจีนนะครับ สดร้อนๆตาท้าลมหนาว ใส่ออยลงไปเลยนะครับ นิดหน่อยพอ พอได้ผัดเครื่อง กระชายพริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ จากนั้นใส่เนื้อปลาที่เราผสมพริกแกงไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยใส่ผัดผัดด้วยกันเลย เมื่อทุกอย่างพอหอมดีแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปเลย อันนี้น้ำล้าง เนื้อปลานะครับ น้ำเดือดแล้วใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ เนื้อไก่ครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับ ด้วยปลาร้าปรุงสุกแล้วนะครับสองขวด พ่อใหญ่ซูใส่ครับ โลหิตแม่ไก่นะครับ วันนี้ใช้กุ๊ปปูนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ เพิ่มความหอมครับ ใส่ฟิตเบาลงไปเลยนะครับ ลูกชิ้นบัวลอย ใบมะกรูดฉีกครับ เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมชีลาว แล้วก็ผักแมงลักนะครับ หรือผักอีตู ใส่ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำยาขนมจีนนะครับ เช้าๆนี่ครับ เครื่องแน่นๆครับ มากินข้าวปุ้นน้ำคั่วไว้ๆเลยครับ